สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็แฟนคลับ สาวน้อยลำเพลินโชว์พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นจังใดเนาะพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแล้ว ตัวอย่างออกมาอีกหนึ่งตอนแล้วนะคะคายอ้อค่ะ บอเห็ดบอเสือ อย่าลบหลู่เด้อค่ะ เด้อคายอ้อ ภาพยนตร์เป็นตัวอย่าง เพิ่นสิคอยทยอยทยอยออกมาให้เฮาเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ผู้ใดปฏิบัติได้คารำได้ก็สิเจริญรุ่งเรืองเด้ สาธุแม่ สาธุ
คายอ้อยอไหวให้ไหลแลนทางก่อนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีนกายให้งามงอน
สำหรับมื้อนี้อีหลากับพ่อโจก็ ยังอยู่ในกทมนะคะ อีหลาอยู่กรุงเทพอีกมื้อนึงเพื่อจะ ทำงานอัดรายการทีวีโน่นนั่นนี่ ทำงานต่อไปนะคะแต่ว่า แม่บัวก็มีเรื่องสิมาบอกสู่ฟังเนาะ แม่บัวไปเบิงไลฟ์สดพี่หมิว พี่หมิวเพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปนะคะหมิวรัชนาพรนางยักษ์เฮานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ระบบอุ่งอิ๋งทำงานแล้วว่าซั่น มื้อเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปไลฟ์สดบ้านอีหลา นางบอกว่าคนตามอยู่สองหมื่นกว่าคนใน ช่อง YouTube หมิวรัชฎาภร Official นะคะ แต่ว่าหลังจาก ที่ไปไลฟ์สดได้มื้อเดียว มื้อที่สองมา น้องหมิวมาเฮ็ดคลิป ขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งที่เมตตา เพราะว่า ผู้ติดตามในช่อง YouTube ของน้องหมิวรัชฎาภร เพิ่มขึ้นมาเป็นสามหมื่น แปดณตอนที่เพิ่นถ่ายคลิปพี่น้อง แต่ว่าณตอนนี้ที่แม่บัวดูเนี่ย จะสี่หมื่นแล้วค่ะสามหมื่นเก้าพันกว่าแล้วนะคะจังไดกะ นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าระบบอุ่งอิ๋งทำงานแล้วว่าซั่น พี่หมิวเพิ่นก็เว้าเรื่องว่า มาไล่ปิดวงเพิ่นเนาะพ่อพ่อแม่แม่ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นกะเมตตาเอ็นดู ไปซอยต่อยอดเนาะต่อยอดอีหลาตอนมือปิดวงเนาะพี่น้องเนาะ กะ เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นที่น่ายินดีเป็นที่ดีอกดีใจ เพราะว่า เพิ่นบอกว่าตั้งแต่เพิ่นเป็นหมอลำหมอร้องมานี่ ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยได้รับพวงมาลัย ยังไม่เคยได้รับ ความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นกะเว้าบรรยากาศที่เพิ่นไป ไลฟ์สด บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นางก็บอกว่า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่บ้านหอบฝัน ของน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะคะ เป็นบ้านหอบฝันของทุกคนที่ไปว่าซั่น มันเป็นอะไรที่ตื้นตัน เป็นอะไรที่ ฟังแล้วกะ เห็นตามพี่น้อง เห็นคิดตามคอยตามว่า มันแม่นคือเพิ่นเว้าอีหลี มันเป็น มันเป็นความจริงเหมือนที่น้องหมิวพูด แม้แต่แม่บัวเอง แม่บัวเองทำคลิปเนาะ กับเบิ่งอีหลาติดตามอีหลามา ตั้งแต่เขาเข้าวง เขามาอยู่ในวง แต่ว่าแม่บัวก่อนหน้านั้นแม่บัวก็มีคลิปก๊อกๆแก๊กๆของแม่บัวอยู่ แต่ว่าพอพ่อโจเขาเปิดให้มี เจ โอ ทู เจ โอ วัน เจ โอ วัน เจ โอ ทู แม่บัวก็เข้ามาเป็นลูกศิษย์พ่อโจ และเข้ามาเริ่มทำคลิปจริงจัง เขามาเริ่มทำคลิปจริงจังพี่น้อง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องเฮ็ดคลิปน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมีคน เบิ่งคนติดตามเพิ่มขึ้นมาหลายเนาะ แต่ว่าหลายสำหรับแม่บัวกะ ก็ประมาณหนึ่งก็บ่ได้ว่าเป็นหลักหมื่นหลักแสน หลักพันหลักร้อยพี่น้อง แต่ว่าแม่บัวก็ดีอกดีใจปลาบปลื้มยินดีนะคะ ดีใจที่ เรามีโอกาส ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ เฮ็ดในสิ่งที่มักเนาะ มักมาลำมาร้องมักเบิงมักเว้ามักโซเลกันพี่น้องก็เอามาให้เบิงมาเว้าสู่ฟังไป ไปเรียนไปเฮ็ดไปทำนำพ่อโจมาก็เรียนมาเรียนนำ เรียนนำครูบาอาจารย์ ถือซะว่าถือว่าอาจารย์อาจารย์พ่อโจนี่คืออาจารย์โจนะคะแม่บัวก็เป็นลูกศิษย์ผู้หนึ่งของเพิ่นคือกันเนาะ แล้วก็ เห็นเพิ่นเป็นตัวอย่างแล้วก็ดู เบิ่งเพิ่น แล้วยิ่งมาได้ยินน้องหมิวรัชฎาภรณ์พูดเนี่ย หลายๆคน ที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยูทูบเบอร์ทุกคน สาย สายเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังทุกคนนี่สิรู้ดีว่า แต่ก่อน คนดูหลักร้อย แต่ว่าพอมามีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งพ่อพ่อแม่แม่ก็จะให้ความเอ็นดู ให้ความเมตตา ให้ความเมตตา ให้ความเอ็นดู เพื่อแพร่มาถึง พ่อพ่อแม่แม่ที่เฮ็ดคลิป แฟนคลับ และก็ สมาชิกในวงทุกคน แม้แต่คนขับรถ แม้แต่แดนเซอร์ แม้แต่คนกางเต็นท์ ในบรรดา ในในเครือข่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ ผู้ที่ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาเนาะ ก็สิ ประสบความสำเร็จ ตามลำดับขั้นกันแล้วแต่ความขยันเนาะพี่น้องเนาะ คือจังพ่อโจ เพิ่นเว้าตลอดว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา แม่บัวก็ยึดมั่นถือมั่นว่า เราทำในสิ่งที่ถูก เราทำในสิ่งที่เราทำควรทำ เว้าในสิ่งที่ ควรเว้าให้พี่ให้น้องฟังให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังเนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องอีหลามีความมีอีหยังน่าฮักน่าฮักเขาก็เอามาเว้ามานี่ ประทับใจอีหยังเขาก็มาเว้าสู่พ่อสู่แม่พี่ สู่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆฟังเนาะค่ะเนาะ เอามาเล่าให้กันฟังมาโสเลกันมาสวนเสเฮฮากัน ผู้ใดก็สิได้เห็น ระบบอุ่งอิ๋งทำงานแล้วทุกคนนะคะ พี่หมิวรัชฎาภรออกมาพูดแล้ว แม่บัวเบิงกะ เอ็นดูนางนะคะนะนางยักษ์ นางยักษ์ใจดีค่ะ เป็นเป็นนางยักษ์ที่น่ารักเสียงดีค่ะ กะติดตามกันต่อไปดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็ผู้ใดคิดฮอดอีหลาก็เบิ่งคลิปอีหลาในเพจมั่งในช่องเกาะติดอุ๋งอิงมั่ง พี่หมอนอิงก็จะ ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะตั้งแต่เฮากะ มื้อวานนี้อีหลาก็ได้ให้สัมภาษณ์มื้อเช้าสัมภาษณ์ข่าวบันเทิงค่ะ และมื้อเช้าเพิ่นก็เอามาออกเป็นข่าวบันเทิงช่องของพี่ตุ๊กกี้นะคะ ในช่วงพี่ตุ๊กกี้เอามาเล่าข่าวบันเทิง ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม Workpoint นะคะ ผู้ใดกะอยากฟังรายละเอียดก็เข้าไปเบิง เป็นอะไรที่แม่บัวบ่ได้คิดว่าข่าวมันเป็นเรื่องที่เฮาฮู้ๆกันอยู่แล้ว บางเรื่องที่เพิ่นเอามาเว้าเพิ่นเอามาถามกันเฮาก็ฮู้กันอยู่แล้วเพราะเฮาติดตามกันมาตลอดแต่ เราดีใจดีใจหยังติดีใจที่อีหลาได้ขึ้นไป ไปอยู่ในจอ ไปอยู่ในจอไปอยู่ในแสง ไปถ่ายเมื่อวานนี่มีสองรายการสามถ้าสามถ้ารวมสามก็เป็นรายการให้สัมภาษณ์ข่าวโต๊ะโต๊ะข่าวบันเทิงเนาะ อันนึงก็สิเป็นหม่ำโต๊ะเดียวบอกของลุงหม่ำแล้วก็ ไม่หมดหนี้ แล้วก็ ไม่หมดหนี้โต๊ะลุงหม่ำแล้วก็จะสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์โต๊ะข่าวบันเทิง อีหลาก็พอกันมีคลิปน่ารักน่ารักให้เฮาเบิ่งเบิดมือเพิ่นก็เฮ็ดคลิปก็พอเพิ่น แตกล้านแตกแสนกันแซวสวดสวดพี่น้อง น่ารักมากเมื่อวานนางเต้น เต้นก็พ่อโจเป็นเพลงในในคลิปเลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ เพิ่นเต้นคลิปเลี้ยวพอกับลูกให้เฮาเบิงกะทำให้แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ไม่เหงานะคะจังใดกะติดตามกันได้เนาะค่ะเนาะในช่องต่างๆของเครือสาวน้อย แล้วก็ฝากช่องเล็กๆของแม่บัวไว้ด้วยนะคะ ชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official สวัสดีจ้า